สนับสนุนโดยเพียว นวัตกรรมเพื่อเกษตรกรไทย ต้องขอต้อนรับครับพี่ติ๋มพี่อรัญญาเอี่ยมศรีสวัสดีคร
ผลัเร็วดีอย่างนี้ต้องเพียว
บ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับโอ้โห มันกว้างมากเลยครับพี่จากตรงนู้นถึงตรงนี้รวมมาแล้วประมาณกี่ไร่ครับ
46 ไร่ค่ะ
โอ้โห้
โอ
สมัยก่อนมันก็จะแบบใบมันก็จะออกเหลืองๆใช่
ทุกอย่างเลยใช่ไหมฮะ ใบเหลือง
ใบเหลือง
ใช่ใบเหลืองๆแบบใบไม่เขียว
ๆ
จ้ะ
พอมารู้จักเพียวก็ตอนแรกก็ไม่เชื่อหรอก
<laughs>
เขาก็บอกว่าใช่แบบว่าเคยเห็นไอ้นู่นก็ดีไอ้นี่ก็ดี
อ
อ่า
ก็ไม่เชื่อเนาะก็
๋อ
อ่า
ลองดู
อ่า
ก็ลองดูแล้วก็เอาไม้มาปัก ไม้มาปักแล้วก็ลองดูว่าถ้าสมมติเป็นมันสำปะหลัง
อ
วันเนี้ยมันขืนาดเนี่ย
ม
อ๋อ
วันเนี้ยเราฉีด
มีวิธี
มีการทดสอบเองด้วย
มีวิธีมีวิธี
เราก็จะหักไม้ปักไว้ว่าวันเนี้ยเราฉีดยอดมันอยู่แค่เนี้ย
ครับ
จ้ะ
อีก7 วันผ่านมาลองมาดูที่ว่าไอ้มันจะดีจริงเหมือนไอ้ที่คนอื่นที่เขา
โอ้
อ๋อแล้ว
ใช้ว่าไหม เราก็มาลอง
เป็นยังไง
มันก็ยาวขึ้น
การฉีดครั้งแรกของพี่เนี่ยใช้ไปฉีดกับอะไรครับ
ฉีดมันฉีดอ้อยฉีดข้าวโพดทุกอย่างนะจ๊ะแต่ก็จะ
ทุกอย่างเลย
ทุกอย่างเลย
ลองวัดแต่จะลองวัดดูใช่ถ้าอ้อยใบมันเหลืองเราก็จะลองฉีดดูว่ามันจะเขียวเหมือนไอ้ที่เขาว่าไหม
วัดทุกอย่างเลยเหมือนกัน อ๋อ แล้วเป็นยังไง
เพราะปกติเราชาวไร่เนาะมันก็เขียวขึ้นเขียวดี
อืม จ้ะ
ถ้าใบมันเหลืองมันจะส่งผลยังไงต่อต้นไหมพี่
มันก็จะไม่ค่อยงามมันก็จะไม่ค่อยใหญ่นะ
อื
ถ้าเป็นข้าวโพดนี่ส่วนมากถ้าจะเห็นไวคือจะเห็นข้าวโพด
ม ข้าวโพดเห็นชัด
เพราะตอนนี้ข้าวโพดหนอนมันลง
อ๋อ
แล้วใบมันเนี่ยจะ
อ๋อ
พุน
โดนกิน
ทีนี้เราฉีดเพียว
ครับ
ใบมันก็จะ กลับมาเป็นปกติ
ดีขึ้นแต่ย้อนกลับไปเลยนี่เป็นลูกค้าเขาบอกว่า
ต้อง นานมาก
เก่าแก่มากใช้มาแล้วกี่ปีพี่เชอรี่
จริงๆจริงๆใช้มาไม่ต่ำกว่า10 ปีแล้วค่ะ
โอ้โ
น่าจะนานแล้วจ้ะ
น้องบาสท่านผู้ชมนาน
ห
เพราะว่า
มากจริง
ซื้อตั้งแต่สมัยไปซื้อมาจากบ้านแฟนที่อำเภอเลาขวัญ
ครับ
จังหวัดกาญจนบุรี
ๆรู้จักจากเราขวัญเลยนะกาญจนบุร
โอ้โหีซื้อตัว
เมื่อก่อนซื้อมาจากนู่น เขาเล่าให้ฟังนี่แหละว่าดีก็ ไม่เชื่อเขาเหมือนที่เล่านี่แหละก็แบบอยากเอามาลองใช้แล้วก็ฉีดมันก็ปักไว้
<laughs>
อืม
ฉีดอะไรก็จะปักไว้ดูว่ามันเป็นแบบไหนอะไรประมาณเนี้ย
ครับ ครับ
พอเห็นมันดีก็จะซื้อมาตลอด
ไซส์ต่อมาเรื่อยๆเลย
จ้ะ
ปีที่มันแล้งมากๆเนี่ยมีบางที่นี่คือไถทิ้งเลยนะใกล้ๆจะ
โอ้
ใช่
เก็บเกี่ยวมันไม่ออกอ่ะ
ใช
ไม่ติดดอกออกผลไถทิ้งไปเลยคุณผู้ชมอย่างของพี่เนี่ยอยู่รอดไหมตอนที่มันแล้งมาก
่
ตอนแรกก็คิดว่าจะไม่ได้
เออ
มันก็ยังพอได้
เออ
ตอนแรกคิดว่าจะไม่ได้เลยเพราะออกดอกแล้วมันแรง
อ๋
จ้ะ
แต่มันก็ยังพอได้
อ
ยังพอได้อยู่เนาะ
ยังพอได้ทุนคืน
ก็ยังดี
<laughs> ยังพอได้
ดี
ใช่ดิ
ค่าเม็ดค่าปุ๋ยคืน
ก็ยังดีกว่าที่ว่า
เออ เข้าเนื้อ
เข้าเนื้อเนาะ
จ้ะใช่ตอนแรกคิดว่าจะไม่ได้
ใช้หลักในการผสมอะไรยังไงบ้างเริ่มต้นจากน้ำก่อนกี่ลิตร
น้ำ200 ลิตรจ้ะ
น้ำ200 ลิตรผสมยังไงบ้างอย่างแรก
ใช้ตัวไหนบ้างคะ
ใช้เพียว2 1ฝาจ้ะผสมลงไปก่อนแล้วก็เพียว1 2ฝา
โอ
เดี๋ยวก่อนนะใช้เพียว2
้
1 ฝา
หนึ่งฝา
จ้ะ
นะแล้วก็ใช้เพียว1 2
2
สอง
ฝา
ฝา 2
ฝา
อ๋อคุณ
ฝาเหลืองของเขาที่
เขามีฝาที่ตวงของเขาอยู่
ที่เขา ครอบมา
ใช่จ้ะ
ใช้ไปแล้วก็คนให้เท่ากันเลย
จ้ะก็จะฉีดช่วงเช้าๆจ้ะจะมาตั้งแต่ประมาณตี
นี่เลย
5
โอ
ถึง้
ถึง 3 โมงเช้า
9 โมงเช้
ใช
แล้วก็จะเป็นช่วง่เย็นจะฉีดแค่2ช่วง
า ก็คือ 4-5 โมงเย็นเป็นต้นไป
ใช่
จ้ะ
วิธีการผสมอัตราส่วนนะคะเป็นยังไงบ้างคะ
ก็จะใส่เพียวผงไป2ซองต่อน้ำ200 ลิตรจ้ะ
ครับ
แล้วใช้เพียวเอ็กด้วยไหมคะ
ใช่จ้ะ
ใช้เพียวเอ็กแล้วเพียวเอ็กนี่อยู่ที่กี่ซองอะคะพี่ติ๋ม
ซองเดียวค่ะ
ซองเดียว
อ๋อ
พอ
ปกติถ้าใส่นี่จะใส่ตกไร่ละลูกอะจ้ะ
มันลดได้เยอะไหมอย่างที่บอกว่าแต่ก่อนเนี่ยใช้ปุ๋ยไร่ละลูกเนี่ย
ถ้
พอได้ใช้เพียวเนี่ยมันลดเยอะไหมพี่
าว่ามันงามแล้วมันก็ลดลงมาได้เยอะจ้ะมันก็ได้ลงมาก็ได้ คอนๆนะจ้ะประมาณจ้ะ
ครึ่งครึ่ง
โอ
ครึ่งครึ่ง้โห
จ้ะ
ก็ได้อยู่นะ
ครึ่งๆคอนๆก็ได้เยอะจ้ะ
โหเดี๋ยวก่อนนะ 100 ลูกแล้วพอใช้เพียวไปมันลดครึ่งครึ่ง
จ้ะ
โห
ได้อยู่เยอะนะเราเยอะ
พอมันงามเราก็ไม่ต้องใส่เยอะมากเท่าไหร่
เยอะ เราก็ไม่ต้องใช้แล้ว
ก็จาก50 ลูกก็อาจจะเหลือ
จ้ะ
เหลือลงมาอีกใช่เพราะว่าเขางามอยู่แล้ว
20ลูกโอ้โห เยอะมาก
มันประหยัดตรงที่ว่า ถ้ามันงามหรือว่าพืชสวนของเรางามมันก็จะคุมหญ้าได้
อืม
แต่ถ้ามันไม่งามมันก็จะอยู่ร่องใครร่องมันหญ้ามันก็
อ
หญ้ามันก็จะมี
ใช่เราก็จะต้องกำจัดบ่อย
ม เออ
กำจัดบ่อยมันก็จะเปลืองเงินตรงนี้
มันมีผล เปลืองเงินตรงนี้อีกเปลืองอีกแต่แน่นอนว่าถ้าได้ใช้เพียวไป
จ้ะ จ้ะ
มันควบคุมง่าย
จ้ะมันงามแล้วมันคุมหญ้ามันก็มีมั่งไม่ใช่ไม่มีแต่ว่ามันก็จะมีน้อย
แต่มันก็น้อยเนาะมีน้อย
เพราะว่าพื้น
จากที่เราจะต้องเปลืองเยอะมันก็ไม่เปลืองเท่าไหร่
อ๋อ
เห็นบอกที่นี่เขาจะไม่ใช้ยาฆ่าแมลงเลยแล้วก็จะพยายามหลีกเลี่ยงสารเคมีต่างๆใช่ไหมพี่ติ๋มเพราะว่าอะไรครับ
จ้ะ เพราะว่าสารเคมีถ้าเราใช้เยอะ
อืม
มันก็ต้องใช้อยู่แล้วแหละ
อืม
แต่ว่าจะต้องหลีกเลี่ยงใช้ให้มันน้อยที่สุด
อืม
อืม
อ๋อ
ถ้าเกิดเราแบบทำอะไรให้มันงามไปแล้วมันก็
ก็ไม่ต้องใช้แล้วเนาะ
ไม่ต้องใช้
อืมผลผลิตอยู่ที่เท่าไหร่พี่
สมมติถ้าสมบูรณ์ดีๆปุ๋ยอะไรดีๆมันก็ไม่ขาดอาจจะไร่ 4 ตันไม่ขาด
อืม อืม ไร่หนึ่ง 4 ตัน
อ๋อไร่หนึ่ง 4 ตัน
จ้ะ
ไร่หนึ่ง4 ตันถือว่าเยอะกว่าที่อื่นไหมพี่
ถ้าเทียบกับคนที่เขาทั่วๆไปที่ไม่ได้ใช้อย่างเงี้ยค่ะสิ
ข้างๆเนี่ยที่ไม่ได้ใช้เพียวเลยอ่ะ
มันก็น่าจะเยอะกว่าจ้ะ
เยอะกว่าที่อื่นก็แบบมา3ได้อะ 3ต้นๆได้อะนะเพราะมันเยอะนะ
จ้ะ จ้ะ ได้ จ้ะ จ้ะ
ไร่หนึ่ง4 ตัน
จ้ะ
อันเนี้ยคือฝนดีน้ำดีและใช้เพียวด้วยแต่ในขณะเดียวกันที่น้ำแล้งมากน้ำไม่มีเลยตลอ่ดการเพาะปลูกเนี่ยแต่ยังใช้เพียวอยู่เหลือกี่ตันพี่
น้ำดี ใช
มันก็น่าจะได้2 ถึง 3 ตันนะ 2 ตันครึ่ง2
2 ถึง 3
2 ตันครึ่ง
ตันครึ่งถึง 3 ตัน
ครึ่ง
เกือบ 3 ตัน
แต่
จ้ะ
ก็ยังได้อยู่ยังได้
ไม่ที่ ตื่นเต้นเพราะอะไรรู้ไหมถ้าเป็นที่อื่นไม่รอดแล้ว
ไม่รอดแล้วก่อนใช้กับหลังใช้ที่พี่ติ๋มเห็นแบบชัดเจนเลยอย่างเงี้ยค่ะ
ชัดเจน
คือใบมันจะเขียวแล้วมันจะ
ครับ
อืม
โตไวขึ้นจ้ะ
อ
คือืที่เราฉีดนี่ลองดูจะเอาไม้ปักไว้
ม อ๋อจ้ะ
ว่าเราฉีดอยู่ขนาดนี้
ครับ
จ้ะ
ประมาณสัก1 อาทิตย์ผ่านไปเราจะมาดูว่า
มันขึ้นขนาดไหน
มันขึ้นขนาดไหนก็จะเห็นด้วยตาจ้ะ
อื ม เห็นได้ด้วยตา
เห็นได้ด้วยตา
วิธีการฉีดเพียวพี่ฉีดตอนพืชเนี่ยอายุเท่าไหร่
อ๋อเริ่มต้นอย่างเงี้ยค่ะ
ยังไงบ้าง
เริ่มต้นจะปลูกไปได้ประมาณสักเดือนหนึ่งจะถึงจะเร
อ๋อ
ิ่ มฉีด
ทั้งอ้อยทั้งมันทั้งข้าวโพด
จ้ะ
เดือนหนึ่งฉี
จ้ะ
ดปุ๊บแล้วฉีดต่ออีกกี่ครั้งไงครับ
ฉีดต่อจนกว่ามันจะ สูงฉีดลำบาก
อืม
แล้วเราก็จะไม่ฉีด
อ๋อ อ๋อ
ข้าวโพดนี่จะ7 วัน แต่ถ้าเป็นมันเป็นอ้อยนี่ก็จะ15 วัน
ครับ
หรือเดือนหนึ่งอะไรประมาณเนี้ย
ครับ
ก็คือ
แล้วแต่เวลาที่เราจะ
ขึ้นอยู่กับวนกลับมาเนาะ
วนกลับมา ใช่จ้ะแล้วเราก็จะฉีดทางใบคือเพียว
จ้ะ
ไปเรื่อยๆจนกว่าจะออกดอกเราก็จะให้ยูเรียก่อนออกดอกอีกครั้งหนึ่ง
อืม
ครับผม
แล้วก็ปล่อย
4 ตันเนี้ยได้เงินกี่บาทอะพี่
ตันละ 2,500 แต่ว่าไม่ได้หักค่าใช้จ่ายนะถ้า4 ตันมันก็จะได้10,000
อ่า
10,000
จ้ะแต่ว่ามันก็จะต้องมีค่ารากค่าขุด
ค่า อืม
ค่าแรงงานรวม
ค่าแรงงาน
อะไรไอ้10,000อ่ะหักค่าแรงงานไปแล้วเหลือเท่าไหร่
เหลือเท่าไหร่
ก็ได้อยู่จ้ะ 5-6 พัน
โอ้ได้นะ
อ๋อ
อันเนี้ย 5-6 พันต่อไร่
จ้ะ
ถ้าปลูกประมาณ30
อืม
ไร่ก็คูณไป
คูณไ
จ้ะ
ก็เป็นแสนนะ
ป ใช
ต่อการเก็บเกี่ยวหนึ่งครั้งถือว่านี่คือกำไร
่
จ้ะ
ใช่
อันเนี้ยคือได้กำไรแต่ในเวลาที่ไม่ได้กำไรก็ไม่ขาดทุนใช่ไหมพี่
ก็ไม่ขาดทุน
ก็ไม่ขาดทุนก็พออยู่ได้
อ๋อก็พออยู่ได้
จ้ะ
ประทับใจอะไรของเพียวมากที่สุดเลย
มากที่สุดหลังจากใช้มา
ก็ประทับใจว่าฉีดแล้วมันก็ทำให้ใบเขียวขึ้น
ครับ
ให้มันเจริญเติบโตเห็นได้ด้วยตา
โอ
ไม่ต้องแบบเหมือนกับว่าเขาเล่าแล้วก็ไปดูอะไรเงี้ยเห็นด้วยตาตนเอง
้ อืม
ได้ลองจริง
จ้ะ
ได้ใช้จริง
ลองจริงเห็นจริง
ครับ
นี่
และคิดว่าคุ้มค่าไหมกับการที่เราเสียเงินไปซื้อเพียวมาเนี่ยมันคุ้มค่ากับสิ่งที่เราได้กลับมาไหมพี่
ก็คุ้มค่าจ้ะ
คุ้มค่าขนาดไหนฮะ
ก็คุ้มค่าดีมาก
คุ้มค่าดีมากยืนยันไหมฮะ
<laughs> ยืนยันจ้ะ
วันนี้ที่เรามาพูดเกิบคุยกันที่บาร์พี่เชอรี่แล้วก็ทีมงาน
ใช่
จ้ะ
มาเนี่ยเรามีการเตรียมกันไหมพี่เรามีการ
มีเตรียมมี
ไม่จ้ะ
บอกบทไหมพี่
บอกบทไหมหรือแบบจ่ายค่าจ้างไหม
ไม่จ้ะไม่จ้ะ
ไม่จ่ายค่า
อะไรเงี้ย
ไม่อะไม่จ้ะไม่มีจ้ะ
จ้างไหมไม่มีนะเพราะว่าอันนี้คือพี่ติ๋มพูดเองจากตัวเองเลย
นี่
ใช่
จากประสบการณ์เองเลย
จากประสบการณ์ที่เห็นเอง
จากความจริงเพราะฉะนั้นไม่โกหกแน่นอน
จ้ะ ไม่จ้ะ
ยืนยันไหมฮะ
ยืนยันจ้ะ
นี
ยืนยันโอ้โห
่
มันจะทำให้ใบเขียวขึ้นจ้ะใบเขียวแล้วก็ อย่างมันอย่างอะไรมันก็เจริญเติบโตขึ้นมาเห็นได้ด้วยตา
อืม
คือเราอยากรู้ก็คือเอาไม้ปักไว้
อืม
ฉีดวันนี้แล้วก็ปักไว้แล้วอีก7
อืม
วันก็มาดู
อืม
นั่นแหละมันจะเห็นโดยที่
นี่
อืม
ว่าไม่ต้องไปโฆษณาว่าไอ้นี่ดีนะไอ้นั่นดีนะอะไร
อืม
นี่
ประมาณนั้น
เราจากตัวเอง
จากตัวเอง
ใช่
แล้วถ้าแบบยี่ห้อต่างๆมันเห็นผลเหมือนที่ได้ใช้เพียวไหมอ่ะมันขึ้นแบบอย่างนั้นไหมอ่ะ
ก่อนหน้านี้พี่ติ๋ม
อืม
ก่อนหน้านั้นก็ไม่ได้ใช่ มันได้ใช้ปุ๋ยธรรมดามันก็ไม่เห็นผลเหมือนให้ทางใบเหมือนเพียวพอถ้าใช่แล้วมันงามมันก็จะสามารถคุมหญ้าได้
อื ม อืม
หญ้ามันก็จะไม่เจริญเติบโต
โอ
มันก็ลดต้นทุน้ในการใช้สารเคมีลงมาอีก
นี่แหละเห็น
จ้ะ
เห็นไหม
ไหม
อย่างนี้ต้องเพียวอย่างนี้ต้องเพียว
อย่างนี้ต้องเพียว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 เกษตรกรทั่วไทยใช้เพียว ถูกถูกแล้วก็ดีดี เครือข่ายแล้วก็ไม่ต้องมีเห็นผลเร็วดีอย่าง
อยู่ข้างๆนี้แล้วครับสวัสดีครับคุณป้าอำนวยคร
ค่ะสัวัสดีค่ะ
บ เล่าให้ฟังดีว่าทำไมถึงตัดสินใจที่จะแบบสั่งซื้อเพียวมาใช้
ก็ ฉันมองดูก็เห็นเขาไปปลูกไปฉีดตรงโน้นก็ได้ผลตรงนี้ก็ได้ผลฉันจะดูอยู่อย่างนั้นวันทั้งวันนั่นแหละในรายการฉันจะดูอยู่งั้นดูเขาสัมภาษณ์ที่ไอ้นั่นที่ไอ้นี่ฉันจะดูหมดเลยดูหมดทั้งที่เขาปลูกดาวเรืองลพบุรีอะไรฉันดูหมดฉันจะดูแบบนั้นเบื่อดูไอ้พวกละครดูอะไรเงี้ยฉันจะดูอยู่แบบนั้นดูรายการเนี่ย
หมายถึงในรายการนะในรายการ ครับสั่งเป็นชุดไหนมาฮะ
เพียวเอ็กเพียวผงก่อนนะแล้วก็มีคนนะ
มีหมดแล้วเพียว1 เพียว2เพียวเอ็กเพียวผง
นั่นแหละนั่นแหละ
ผลที่ได้มันเป็นยังไงบ้าง
ปีที่แล้วเหรอปีที่แล้วก็ฝนแรงปีที่แล้วนะ
ครับ
ฝนแรงอีแปลงเนี่ย23 ไร่ ได้ 1,300 ถังก็ยังถือว่าได้ดี
ปกติถ้ามันดีมากๆนี่อยู่ที่กี่ถัง
ถ้ามันดี 2,000 กว่า
อ๋อ แต่ปีที่แล้วเนี่ยมันแล้ง
2,000 แรง
ซึ่งในความคิดของป้าอำนวยเองว่าถ้าไม่ได้ใช้เพียวมันอาจจะไม่ถึง 1,300 ถังได้ไหม ถ้าปีที่แล้วถ้าไม่ได้ใช้เพียวด้วยอ่ะ
ก็ไม่ทราบแต่ว่ามันถึงมันไม่ถึงก็ตายมันได้แต่อันนี้ถ้าว่ามันตายไป <laughs> เราก็ไม่ได้อะไรเลยอีกแน่นั่นแหละ
ไม่ได้เลย ก็อาจจะมีส่วนเหมือนกันว่าเพียวเข้าไปช่วยเขา
นั่น ก็ฉันก็ว่ามันช่วยได้เนี่ย
เป็นคนผสมเองไหมหรือ
ก็ ใช้ไอ้นั่นน้ำ200 ลิตรเพียวผงซองหนึ่งเพียวเอ็กซองหนึ่ง200 ลิตรน่ะฉีด
แค่นี้
แค่นี้
แล้ว200 ลิตรมันได้กี่ไร่อ่ะ
นะ23 ไร่นี่ฉีดไป800 ลิตร
อ๋อก็ผสมไป
เนี่ยจะใช้ทั้งแปลงผสมทีละ200 ลิตรให้รถก็ฉีดไปเลยไง
อ๋อ แล้วมันเห็นผลเปลี่ยนแปลงไหมว่าครั้งแรกที่เราฉีดไปเนี่ยข้าวโพดเขาเป็นยังไง
<laughs> ก็เห็น นะข้าวโพดอะเหรอข้าวโพดได้อาทิตย์หนึ่งข้าวโพดมันก็เขียวเสมอเลยอะ
เสมอคือยังไงอ่ะ
นะมันงามแล้วมันงามเสมอไม่เป็นหลุมเป็นบ่อ
ซึ่งก่อนหน้าที่จะใช้เพียวมันหลุมบ้างสูงบ้างเล็กบ้าง
นั่นแหละ จากอีแปลงนี้ฉันน่ะนะแต่ก่อนเนี่ยพอกลางๆอะมันจะเป็นแอ่ง
ครับ
เป็นแอ่งอยู่เป็นหลุมเป็นแอ่งเรามองหน้าต่างเนี่ยจะเห็นเลยตรงโน้นเป็นแอ่งตรงนี้เป็นแอ่งปีนี้มันเสมอเมื่อหมดเลย
เห็นเลย แล้วฉีดคนที่สองเนี่ยอะไรเปลี่ยนแปลงบ้าง
นะก็เปลี่ยนแปลงมันก็ต้นมันก็ใหญ่สมบูรณ์
เริ่มโตขึ้น
โตขึ้นสมบูรณ์ขึ้น
ถ้าเทียบกับระยะเวลาเท่ากันก่อนใช้เพียวกับหลังใช้เพียวเนี่ยในเวลาขนาดนี้มันสูงกว่าไหม
นะ
มันสูงหรือมันโตกว่าไหม
ฉันก็ว่ามันโตกว่านะมันใครเข้ามาเขาก็ถามว่า แกใช้อะไร
อ่า
ข้าวโพดแกเขียวปิดเลยฉันก็บอกฉันใช้ปุ๋ย
อ่า
ฉันก็ว่ามันผลผลิตมันดีเนี่ยยังว่า
อืม
มันเขียว ดูแล้วมันเขียวมันเขียวเสมอหมดอ่ะ
คุ้มค่าไหมฮะ
คุ้มเนี่ยทั้งสองแปลงเนี่ยฉันดูอยู่เนี่ย
สิ่งที่มันเห็นผลชัดเจนที่ป้าบอกว่ามันเริ่มเสมอมันเริ่มโตขึ้น แล้วมันอยู่ได้เนี่ยไม่ต้องไถทิ้งเนี่ย ประทับใจไหมอะ
ประทับใจสิแต่มันเสมอก็ดูต้นอ่ะอวบเบ้อเร่อเบ้อเร่อเจ้าต้นน่ะเนี่ยต้นใหญ่เบ้อเร่อ
ซึ่งที่อื่นนะเขาไม่ได้ใช้เพียวอย่างเราเนี่ยอยู่ไม่ได้อย่างนี้
เขาก็พออยู่ได้แต่เขาใช้ปุ๋ยอีกรอบนึงแต่เราไม่ได้ใช้กับเขาหรอกเขาก็ทุ่มปุ๋ยอีกพอฝนตกมาหลังจากที่แรงแต่เราไม่ได้ใช้
แสดงว่าเขา
เราฉีดไปหนเดียว
เขามีตัวอื่นใส่เข้าไป
นั่นแหละเขาใส่ปุ๋ยเคมี ฉีดข้าวโพด2 หนอีนี้ด้วยฉีดมัน2 เที่ยวฉีดมันยาน้ำ
ครับ
เพียวน้ำที่เหลืออีกครึ่งขวดเอาไว้ฉีดผัก
ก็ยังเหลือเก็บไว้ฉีดผักสวนครัวอีก
เอาเก็บไว้ฉีดผักที่เหลืออยู่คาขวดนึงตั้งอยู่นะ
เซตหนึ่งฉีดได้กี่ไร่ทั้งหมด
นะ ไอเซตหนึ่งหมายถึง
ที่สั่งมาเนี่ย
ขวดกระพง
ครับ
ก็ฉีดได้หมดเนี่ยนี่23 ไร่ฉีด2 เที่ยว
2 เที่ยวนะ
2 เที่ยวหลังบ้านนี่หลังบ้านนี่10 ไร่2 เที่ยว
อีก20เป็น100 ไร่แล้วนะ
แล้วก็มัน10 ไร่ฉีด2 เที่ยว
20 ไร่
นั่นแหละ
120 ไร่
ฉีดหมดเนี่ย
120 ไร่โอ้โหแป๊บนึง จะเป็นลมเลย
<laughs>
ไม่ใช่อากาศร้อนนะตกใจ120 ไร่ถูกไหม
แล้วขยักไว้ครึ่งขวด
แล้วยังเหลืออีกครึ่งขวดมาฉีดผักสวนครัวอีก
เอาไว้เก็บฉีดกะเพราฉีดอะไร
โอ้จะเก็บเกี่ยวแล้วนะ
นั่นแหละก็ที่ว่ายังเขียวนี่คือมันสมบูรณ์
โอ้โห
ปกตินี่มัน100 วันมันจะต้องแห้ง มันยังสมบูรณ์
นี่ไงเพราะใช้เพียวนี่ไงสุดท้ายและที่เรามาพูดคุยกันเนี้ยบาสได้เตรียมหรือได้ให้สคริปต์ให้ใครแบบให้ป้าพูดตามบาสไหมเนี่ย
ไม่ได้ให้อะไรเลยไม่ได้บอกอะไรเลย
แล้วยังไงป้าพูดเอง
พูดเอง
จากใจ
จากใจ
จากประสบการณ์
ความรู้สึกที่แล้วก็ที่ทำมา เพราะไม่ได้พูดอะไรคุยกันอะไรเลยว่างั้น
มาถึงปุ๊บเราก็ถ่ายทำกันเลยแล้ววันนี้ประทับใจในเพียวไหมฮะ
ค่ะประทับใจค่ะ
ถ้าคุณผู้ชมที่ชมอยู่อยากจะฝากอะไรถึงคุณผู้ชมหรือเกษตรกรทั่วประเทศไหมฮะป้าฝากได้เลย เชิญชวนได้เลย
ขอแนะนำให้ใช้เพียวอย่างที่ฉันใช้ฉีดข้าวโพดฉีดมันกันละกัน <laughs> อย่างนี้ต้องเพียวอย่างนี้ต้องเพียวอย่างนี้ต้องเพียว
พี่สาวใช้อยู่ก็ไปดูเขาแล้วเขาให้ลองมาใช้มาคราวที่แล้วแล้วเรา7 วันมันเขียวขึ้นแล้วก็มันไม่ค่อยล้มตอนเกี่ยวนะรถบรรทุกไปอ่ะเอาไปบินมาดู
ครับ
อ้าวมันรวมแล้วมันได้ยังไงอ่ะ
เฮ้ยมันได้ไงอ่ะแล้วเราก็ไม่ได้บำรุงอะไรเลยอ่ะ
แล้วเม็ดก็สวยเวลาไปใส่กระด้งที่โรงสีเนาะ มันเม็ดมันสวยกับเขาอันนี้เราลงทุนน้อยแล้วมันก็ได้เยอะเคย18 ไร่นี่ก็ตก20 ลูกซะมั้งนี่2 ลูก
อ๋อ ลดเลยเหรอ
<laughs> ลองดู
1 ไร่เกินเกวียนไหม
สงสัยเกิน <laughs> ใช่
เฮ้ยจริงหรือเปล่า เกินเกวียน
เคยแบบอย่างเงี้ยจะได้เกินก็ประทับใจอ่ะ <laughs> ก็อยากจะฝากว่าให้ลองมาใช้ดู ค่ะ
ครับ
ให้ลองมาใช้ดูว่า มันจะดีหรือไม่นะถ้าหากว่าอยากรู้ก็ให้มาดู ตอนเกี่ยวเนาะว่าจะดีหรือไม่อะไร
ไม่โกหกด้วย
อย่างนี้ต้องเพียวค่ะ
โปรชุดทดลองชุดคู่หูดูโอ ซื้อเพียวผง2ซองคู่กับเพียว X 3ซองปกติราคา 2,000 บาท ลดเหลือ 1,000 บาทเท่านั้นชุดเพียวน้ำยืนหนึ่ง ซื้อเพียว1และเพียวเวิร์กอย่างละ1ขวดปกติราคา 1,980 บาทลดเหลือ 1,000 บาทเท่านั้นชุดกู๊ดกำลังสองซื้อเพียวกู๊ด1ถุงและเพียว2 1ขวดปกติราคา 2,990 บาท ลดเหลือ 1,500 บาทเท่านั้นโปรเพียวยอดนิยมซื้อเพียว1และเพียว2อย่างละ1ขวดเพียวผง5ซองปกติราคา 3,980 บาทลดเหลือ 2,000 บาทเท่านั้น แถมฟรีเพียว X 3ซองมูลค่า 1,200 บาท สนใจโทร 02-104-9999 087-754-9999 Line @ เกษตรเพียว
สนับสนุนโดยเพียว นวัตกรรมเพื่อเกษตรกรไทย
พี่วีนัทหรือว่าพี่น้องสวัสดีครับ
ค่ะ
อันนี้เราอยู่ที่จังหวัดอะไรครับพี่
จังหวัดลพบุรีค่ะ
ลพบุรีพูดถึงได้ยินแต่ลิงได้ยินแต่อะไรอย่างนี้อันนี้มีไหมฮะ
ไม่มีค่ะ
ไม่มีอยู่ไกลมาจากอำเภอเมืองเท่าไหร่เอ่ย
70 กว่าโล
โอ้ไกลอยู่ไกลอยู่แต่ว่าที่เห็นด้านซ้ายด้านขวาไล่ไปถึงด้านหลังเขาปลูกอะไรกันบ้างครับแถวนี้
ปลูกมันสำปะหลังปลูกอ้อยอะไรเงี้ยค่ะ
มีแค่2ตัวนี่เหรอฮะหรือว่าที่เขานิยมปลูกกัน
ข้าวโพดอีกอย่างหนึ่ง
อ๋อเป็นพืชหลักเนอะที่ปลูกกัน3ตัวแต่ที่เห็นอยู่นี่คือมันสำปะหลัง
แถวนี้เขาก็เพิ่งทำปีแรก ใช่บ้านลุงบ้านอะไรอย่างเงี้ยเขาก็เพิ่งทำนะแต่บ้านน้าเขาอยู่ทะเลวังวัดเขาทำมาก่อนเขาก็แนะนำว่าเนี่ยใช้อันนี้สิอะไรเงี้ยใช้เพียวสิมันดีอะไรเงี้ยเรามันเป็นมันเหลืองมันน้อยอ่ะเห็นมันต้นเล็กอันนั้นไหม
ครับ
มันเป็นเหลืองอ่ะก็ให้แฟนฉีดอะไรเงี้ยใช้เพียวผงเพียวหนึ่งเพียวสองฉีดไปอะไรเงี้ยมันก็หายเหลืองบ้าง
นี่ไงคือต้องบอกว่าน้าเนี่ยคุณน้าเป็นแฟนพันธุ์แท้ของเพียว แล้วก็แนะนำอ่ะงั้นลองปลูกมันหน่อย
ใช่
ปลูกแล้วลองมาฉีดดู แสดงว่ารู้จักเพียวเนี่ยผ่านคุณน้า
ใช่ค่ะ
แล้วแฟนแล้วบอกแฟนพี่ก็เคยดูรายการเหมือนกันด้วย
ค่ะเขาก็เคยดู
พอเริ่มเอามันมาปลูกครั้งแรก พี่น้องบอกว่าพี่ก็อยากจะรู้เหมือนกันว่าก่อนใช้เพียวกับหลังใช้เพียวเนี่ยมันแตกต่างกันยังไง แต่พอพี่ปลูกมาครั้งแรก พี่ก็ฉีดเพียวเลย
จ้ะ
พี่ก็เลยเปรียบเทียบให้ไม่ได้ว่าก่อนหน้านี้มันน้อยกว่ามันมากกว่า
ใช่ ใช่
แต่จากการพูดคุยมาเบื้องต้น ก็ สรุปได้คร่าวๆว่าการใช้เพียวครั้งแรกมันประสบผลสำเร็จ
ใช่ค่ะมี
เท่ากับพูดง่ายๆคือมีเพียว1เพียว2เพียวผงเพียวเวิร์ก
เพียวผง ใช่ค่ะ
แล้วก็ฉีดกันไป
จ้ะ
จนครบแล้วก็พอแล้ว
เลิกแล้วตอนนี้คือว่ารอผลผลิตแล้วใช่
เลิกแล้ว ใช้สลับสับเปลี่ยนกันไปยังไงพี่
ก็ถ้ามันขึ้นอย่างตรงข้างหน้านะนะคะแบบ
อือฮึ
15 วันหรืออะไรมันจะรัดแล้วอะไรเงี้ยเขาก็ใส่
อืม
ฉีดเพียวหนึ่งเพียวสองผสมกันใช้
อ่า
สองฝามั้งสองฝาแหละสองฝาแล้วก็ใช้เพียวผงหนึ่งถังต่อน้ำ200
ครับ
ลิตร
อ่า
แล้วก็ฉีดพ่นแบบ
พ่นไปเรื่อยๆ
ใช่
แล้วเว้นเท่าไหร่ถึงจะฉีดครั้งต่อไป
ก็15 วันอะไรอย่างเงี้ยหรือว่าใช่
15วันฉีด เท่ากับว่าพอใช้แล้วเห็นผลเปลี่ยนแปลงชัดเจนไหมฮะ
ชัดค่ะ
ชัดเจนเนอะถ้าเราเปรียบเทียบกับคนแถวเนี้ย
เราเห็นแบบเราขุดดูโกยดูเรียกหัวมันใหญ่เราก็ดีใจอะเนาะเออ
ความรู้สึกเวลาเราไปขุดเจอมันดีใจยังไงพี่น้อง
<laughs>
เล่าความรู้สึกนี้ให้ฟังหน่อยสิ
ก็มันก็ดีใจอะแบบเออเราทำแล้วแบบมันดีอะอะไรอย่างเงี้ย
พี่น้องในช่วงเบรกนี้เราใช้อะไรบ้างนะฮะเพียวอะไรบ้างนะ
เพียวหนึ่ง
เพียวหนึ่ง
เพียวสอง เพียวเพียวเวิร์ก
ครับ
แล้วก็เพียวเอ็กเพียวผงอะไรอย่างเงี้ย้
โอ ใช้ครบเลยอ่ะอันนี้คือแฟนพันธุ์แท้
ใช่ คือเราสั่งเป็นชุดใช่ค่ะ
เป็นแฟนพันธุ์แท้ตัวจริง <laughs> คือจะใช้ตัวไหนก็ได้คือมีประสิทธิภาพเหมือนกัน
เพียวหนึ่งเพียวสองก็มันรัดแล้วอะไรเงี้ยเราก็จะผสมสองฝาอะไรเงี้ย
ก็เริ่มฉีดแล้วเพียวหนึ่งเพียวสองก่อนแล้วเพิ่มผลผลิตก่อนเลย
ใช่ค่ะใช่ใช่ แล้วก็ใส่เพียวผงด้วยเพราะว่ากันแมลงกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
พอฉีด15วันปุ๊บแล้วก็
ก็เว้นไป
ครับ
สักระยะอะไรเงี้ย15 วันก็มาฉีดทีหรือว่าบางทีก็ไม่ถึงอะไรเงี้ยแต่ส่วนมากก็จะ15 วันแล้วมันประมาณ3
นั้น
เดือนกว่า4 เดือนเราก็จะเริ่มฉีดเพียวเวิร์กเร่งหัว ใช่ค่ะ
ไร่หนึ่งได้กี่ตัน
8 ตันประมาณ
8 ตัน
จ้ะ
ฟังไม่ผิดหรอ
ค่ะ
8ตัน
ไม่ผิด8 ตัน
ยืนยันเลยว่า8ตัน
ค่ะ8 ตัน
ถือว่าเยอะมากนะคือปกติแล้วเนี่ยไร่หนึ่งถ้าเยอะจริงๆเนี่ย5ตัน6ตันที่เราเคยไปเจอกันมานะ5ตัน6ตัน1 ไร่8ตัน
แถว แถวโคราชเขาบอก3 ตันเนี่ยยังดีแล้วอะไรเงี้ย
โอ้โห
แต่ที่นี่ ได้8 ตันจริง
แล้วคิดว่ามันเป็นส่วนหนึ่งเพราะเราได้ใช้เพียวด้วยไหมล่ะ
ใช่ค่ะ
มันถึงได้ถึง8 ตัน
น้าเขาแนะนำมาก็ไม่รู้จะใช้ปุ๋ยอะไรอะเนาะก็เออเขาแนะนำมาว่าเพียวดีเนี่ยฉีดแล้วไม่เหลืองไม่อะไรเงี้ยลองใช้ดูก็เลยลองสั่งมาใช้
8ตันแต่8ตันอาจจะเบเบไปเพราะว่าน้าที่แนะนำมา1ไร่ได้กี่ตัน
ใช่ <chuckles> 10 กว่าตัน <chuckles>
โอ้โห 10 กว่าตัน
ใช่ค่ะ
อ่ะขายได้เงินปีที่แล้วกี่บาท
800,000ค่ะ
โอ้ยเอาใหม่ที่กี่บาทนะ
800,000ค่ะ
800,000
ใช่ได้จริงๆ800,000เนี่ย
ยืนยันนะ
ใช่
800,000คุณผู้ชมเฉียดล้านน่ะพอได้ใช้ทั้งหมดแล้วรู้สึกดีไหมพี่
ดี
เนาะมีความสุขไหม
มี <laughs> มีความสุขมากแบบ ภูมิใจอ่ะแบบเราทำแล้วหัวมันใหญ่เราก็ดีใจอะเนาะแบบเราก็ดีใจอะแบบเหมือนเอาเงินไปฝังไว้ในดิน <laughs> ก็แบบไปแบบขุดแล้วพี่จะชอบไปโกยดูอะไรเงี้ยก็แบบโอ้ยหัวมันใหญ่อะไรเงี้ยเราก็ดีใจอ่ะแบบมันเจริญเติบโตอ่ะ
ชอบคำนี้ยังไงอ่ะ ประทับใจไหมพี่
ประทับใจมากเลยค่ะ
ประทับใจมากคุ้มค่าไหมพี่
คุ้มค่ะ
งั้นบอกกับคุณผู้ชมที่รับชมรายการหน่อยครับจะฝากอะไรถึงคุณผู้ชมหรือว่าเกษตรกรทั่วประเทศเชิญเลยพี่
อ๋อก็ใช้เพียวอ่ะดีค่ะดีแบบ ไม่เคยใช้มาก่อนเลยนะแบบน้าเขาก็แนะนำมาใช้สิอะไรเงี้ยเราก็ลองมาใช้ดูแบบประทับใจมากค่ะ
อีกหนึ่งเรื่องเดี๋ยวหลายๆคนก็สงสัยโหพี่น้องพูดขนาดนี้รายการหรือบาสเตรียมกับพี่ไหม
ไม่ได้เตรียมเลยค่ะนี่ของจริงเลยแท้แบบ
ยืนยันนะ
ยืนยันเลยค่ะดีใจมากด้วยที่ทีมงานโทรมาว่าจะมาดูอะไรเงี้ยบางทีแบบ เหมือนมีความรู้สึกว่า ยังไงอะตื่นเต้นแล้วก็แบบเหมือนเราจะเอ๊ะมันจะดีหรือเปล่าอะไรเงี้ยที่เราใช้ไปอะไรเงี้ยแบบก็พอทีมงานมาก็ดีใจ
มั่นใจเลยวันนี้ทีมงานทุกคนมาว่าสวยจริง
อย่างนี้ต้องเพียวอย่างนี้ต้องเพียว
เพียวเพียวเพียวต้องเพียวเพียวเพียวต้องเพียวเพียวเพียวต้องเพียว เพียวเพียวเพียวต้องเพียวเพียวเพียวต้องเพียวเพียวเพียวต้องเพียว